วันนี้ครูม่อนก็จะนำเสนอ วิธีการที่จะทำให้กิ่งทุเรียนยาว วิธีการทำให้กิ่งทุเรียนยาวนั้นไม่ยากเลยนะครับ กิ่งทุเรียนนั้นมีความสำคัญอย่างไร กิ่งทุเรียนนั้น มีความสำคัญต่อชาวสวนอย่างยิ่งก็เนื่องจากว่า กิ่งนั้นถ้าหากว่ามันยาวแล้วมันก็จะทำให้เกิดดอกตรงบริเวณที่กิ่ง เพราะฉะนั้นชาวสวนต้องพยายามทำกิ่งให้ใหญ่ และก็ทำกิ่งให้ยาวนะครับ เหตุผลก็คือเพื่อรองรับน้ำหนักการแขวนผลนั่นเอง กิ่งที่ยาวก็สามารถแขวนผลได้มากกว่ากิ่งที่สั้น นะครับเพราะฉะนั้น ผลไม่ได้เกิดตรงลำต้นหรือปลายยอด มาแต่มันเกิดที่กิ่ง เพราะฉะนั้นจะต้องพยายามทำกิ่งให้ยาว นะครับเคล็ดลับการทำกิ่งให้ยาวก็ไม่ยากเลย นั่นก็คือรากไปถึงไหน กิ่งไปถึงนั่น กิ่งไปถึงไหน รากไปถึงนั่นนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับ ทำไมทุกๆหกเดือน หรือก่อน เข้าฤดูฝน หลังออกฤดูฝนนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาหกเดือนทำไมเราจะต้องขยายโคนทุเรียนให้มันกว้างขึ้น เสร็จแล้วเราก็จะมีการบำรุงโดยการใช้อินทรีย์วัตถุใส่ลงไป นะครับ นะเพราะฉะนั้นเคล็ดลับของมันก็คือดึงรากออกมาให้ยาวให้ไกลนั่นเอง นะครับ อาหารอยู่ที่ไหนรากก็ไปที่นั่น พืชมันก็มีเซ็นเซอร์จับ นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมได้เตรียม ถางโคนบริเวณโคนต้นให้ราบให้เรียบนะครับ ขยายออกมาแล้ว เพื่อที่จะทำให้ โคนดินนี้ยาวกว่า นะครับ ยาวกว่าปลายกิ่งประมาณสักหนึ่งเมตรหรือครึ่งเมตรเป็นอย่างต่ำ นะครับ เพื่อที่จะฝัง อินทรีย์วัตถุลงไปบริเวณที่เว้นเอาไว้ที่เราขุดร่องเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ให้ชัดเจนกว่านี้ นะครับ <coughs> นั่นก็คือเราก็จะมีการขุดนะครับ รอบๆบริเวณทรงพุ่มห่างออกจากทรงพุ่มมาประมาณครึ่งเมตรหรือหนึ่งเมตรก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่า ท่านจะสะดวกแบบไหน ไม่ต้องลึกมากนะครับ เพียงหนึ่งหน้าจอบหรือครึ่งหน้าจอบก็พอ นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใส่อินทรีย์วัตถุตรงบริเวณร่องเหล่านี้ นะครับ ทีนี้อินทรีย์วัตถุที่มีนั้นใช้ปริมาณเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นอินทรีย์วัตถุที่เกิดจาก เปลือกข้าวโพดใบข้าวโพด นะครับ ที่เกษตรกรเขาทิ้งไว้แล้วก็ผมก็ไป ขุดมานะครับเน่าเปื่อยเรียบร้อยแล้วก็นำมาใส่กระสอบ นำมาเทบริเวณรอบๆตรงนี้จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะใช้ จอบเกลี่ยเกลี่ยนะครับให้ ไปรอบๆบริเวณโคนต้นให้อย่างสม่ำเสมอ นะครับ เกลี่ยอินทรีย์วัตถุนี้ ไปตามบริเวณร่องที่เราขุดเอาไว้ นะครับอาหารอยู่ที่ไหนรากก็ไปที่นั่น นะครับเสร็จแล้วการใส่อินทรีย์วัตถุนี้ ท่านมีอะไรก็ใช้อันนั้น นะครับมีใบไม้แห้งก็ใช้ใบไม้แห้งมีใบไผ่ก็ใช้ อะไรที่เรามีก็ได้หรือ ถ้าไม่มีเราก็อาจจะใช้ปุ๋ยเทศบาลก็ได้ครับ หรือไม่ก็ใช้ ขี้ไข่แกบผสมลงไปก็ได้นะครับมันก็จะเป็นชนิดนะครับผู้ชมเมื่อทำแล้ว มันก็จะออกมาตามแนวนี้นี่เอง นะครับ เสร็จแล้ว บริเวณที่เหลือเห็นไหมครับมันก็จะเป็นท้องร่องท้องร่องบริเวณเหล่านี้ เวลาฝนตกมาเราก็จะมีน้ำมาขังตรงบริเวณนี้เล็กน้อย นะครับเสร็จแล้วเวลาเสร็จแล้วเวลาอีกสำคัญอีกเวลาหนึ่งก็คือการใส่ปุ๋ยนะครับเราใส่ปุ๋ยเคมีหรืออินทรีย์เคมีเราก็ใส่บริเวณนี้แหละครับท่านผู้ชม ใส่บริเวณนี้ นะครับ ก็คือใช้อาหารร่อรากออกมา พอรากยาวออกมา กิ่งมันก็จะยาวออกมาเองโดยอัตโนมัติ นะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายของเรา ต้นทุเรียนสองปี ต้องพยายามทำกิ่งให้ได้หนึ่งเมตรครึ่งถึงสองเมตร เรามีเป้าหมายแล้วเราต้องมี วิธีการปฏิบัติ หรือแผนการปฏิบัติทำให้เกิดมรรคเกิดผล ให้พบกับความสำเร็จ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านยังสงสัยคลุมเครืออยู่ว่าอะไรเป็นอะไรท่านลองไปดูปฏิทินการปฏิบัติงานดูนะครับว่า ในแต่ละเดือนนั้นเราทำอะไร นะครับผมได้ทำคลิปให้ท่านผู้ชมเอาไว้แล้วท่านก็จะมองเห็นภาพตลอดทั้งปีว่า ในการปลูกทุเรียนนั้นเราไม่ได้ปลูก ไปวันๆแต่เรามีเป้าหมาย นะครับจากนั้นเราก็ซอยเป้าหมายเป็นเดือน จากเดือนก็กลายเป็น ฤดูนะครับฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูฝนเราจะใส่อะไรจะทำอะไรบำรุงอะไรเรามีแผนปฏิบัติการที่แน่นอน นะครับก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเรานั้นเจริญเติบโตอย่างยั่งยืน นะครับอยู่ที่ การลงมือปฏิบัติไปตามแผน นะครับ อย่างมีเป้าหมายและก็ วิธีการที่ชัดเจนเพื่อจะนำไปสู่ความสำเร็จ นะครับตอนนี้เป้าหมายของเราก็คือทำต้นทุเรียนสองปี ให้ กิ่งยาวสองเมตร นะครับ อย่างต่ำก็คือ หนึ่งจุดห้า เมตร ฝันให้ไกลไปให้ถึง นะครับ เพราะฉะนั้นเรา มีความฝันแล้วนะครับเราก็ปฏิบัติตามฝัน ไม่ใช่ฝันลมๆแล้งๆแต่ไม่ลงมือทำอะไรมันก็ไม่เกิดมรรคเกิดผลไม่เกิดประโยชน์อะไร นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับต้นทุเรียนของผมที่ท่านมองเห็นนี้เป็นต้นทุเรียนที่มีอายุหนึ่งปีสี่เดือน นะครับตอนนี้สูงประมาณสองเมตรครึ่งแล้ว นะครับ ลำต้นก็อวบใหญ่ลักษณะนี้แล้วตอนนี้เรากำลังเตรียมต้นเพื่อเข้าสู่ฤดูหนาวเราก็ให้อาหารนะครับเตรียมตัวสำหรับเข้าสู่ฤดูแล้งนะครับ ซึ่งอากาศก็จะเปลี่ยนแปลงแตกต่างไปจาก ฤดูหนาวแตกต่างไปจากฤดูฝนโดยสิ้นเชิงนะครับพืชก็ต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอดเพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างไรให้ต้นทุเรียนของเราโตเร็วโตไว นะครับเป้าหมายของเราทั่วไปก็คือสี่ปี นะครับเพราะฉะนั้น เราจะทำให้พบกับความสำเร็จเราก็ต้องวางเป้าหมายมีแผนปฏิบัติงานเรียบร้อยนะครับเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ อขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ